รีวิว iPhone 8 Plus นะครับในปี 2024 มันยังน่าใช้หรือว่ายังใช้ได้อยู่ไหม ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ยกับ Android นะครับ มันได้ประมาณตัวไหน ตัวนี้เดิมทุกอย่างนะครับ ผมทำการเช็คผ่านระบบคอมพิวเตอร์เรียบร้อยนะครับ ระบบสมบูรณ์ 100%สิ่งที่เปลี่ยนก็คือแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องปกตินะครับ หน้าจอไม่ bright ไม่ dead pixel นะครับ ความจุ 128 กิกนะ body สวยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบโทนสีประมาณนี้นะครับ มันให้ความฮารุฮาราประมาณนึงเนาะ นะครับ body สวยเลยนะครับ ไม่มีรอยถลอก ตัวนี้ฟิล์มผมลอกออกนะครับ ฟิล์มเก่ามันเป็นรอย อ่ะ ตัวเครื่องนะครับ สเปคคืออะไรไปดูกัน เดี๋ยวผมไล่ก่อน ตัวนี้จะเป็นชิป A11 นะครับ อัพได้สูงสุด iOS ก็คือเวอร์ชัน16 นะครับ 16 ก็เป็น 16.7.9 อยู่ นะครับ 16 อัพได้สูงสุด 16 หมายความว่ามันก็ยังมีอัปเดตต่อนะครับ แต่ก็จะไม่ข้ามไป 17 ก็จะเป็น 16.79 16 จุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการอัปเดตความปลอดภัยเนาะ เครื่องเป็นโมเดลไทยนะครับ การคุ้มครองมันหมดอยู่แล้วนะครับ มานานแล้ว ความจุ 128 กิกนะครับ ไม่ติดซิมนะ ไม่ติดซิมนะครับ ไม่ติดผู้ให้บริการ 128 กิกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็นโมเดลไทย อันนี้บอกไปแล้ว เปรียบเทียบกับ Android ในฝั่งปัจจุบันนะครับ ประมาณ Snapdragon 778 นะครับ ถามว่าเล่นเกมได้ดีไหมยังโอเคอยู่เนาะ ประมาณนี้นะครับ ยังเล่นเกมโอเคอยู่นะครับการใช้งานทั่วไปค่อนข้างลื่นไหลนะครับ เรื่องของการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ลองเข้าไปใน App Store ดู ลองเข้าไปใน App Store ดูนะครับ แอปพื้นฐานทุกอย่างนะครับ ยังรองรับหมดแอปธนาคารก็ยังรองรับหมดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไป สิ่งที่คนอยากรู้คือว่าเฮ้ยมันอัปเดตได้ประมาณไหนนะครับ เนี่ย TikTok Facebook YouTube รองรับนะครับลองเกมสิเกมเนี่ยรองรับทุกเกมนะครับ ผมจะบอกแบบนี้สิ่งที่ iOS มีนะครับ คือ iOS เนี่ย หลังจากเปิดตัว 15 Pro Max นะครับ มันจะทำการเปิดเกมที่อยู่บน PC มาก่อนนะ พวก Resident Evil อะไรพวกนี้ซึ่งนะครับ น้อยเครื่องที่จะรองรับ อันนี้มันไม่รองรับเป็นเรื่องปกตินะครับ การพวกใช้งานพวกแอปพลิเคชันก็ยังใช้งานได้หมดทุกอย่างนะครับ พวก Line พวกอะไรพวกนี้ ไอ้พวกที่ไม่รองรับก็คือนี่ Resident Evil 4 Resident Evil Village นะครับ Devil May Cry ฮะ โหลดได้ตลกแล้ว <laughs> เฮ้ย โหดเกินนะ เออพวกเกมลิขสิทธิ์พวกนี้มันก็ได้นะครับ <laughs> เออ มันมีแค่ Resident Evil ที่ไม่รองรับ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะ แอปสุดโปรดในไทยนะครับ YouTube ได้ Line ได้ Shopee K Plus นะครับ 7-Eleven Gmail WePay นะครับ Good Note CapCut แปลภาษา Viu iQIYI นะครับ ซึ่งบางคนต้องใช้พวกนี้ในการทำงานนะ พวกแอปธนาคารรองรับทุกแอปนะครับ ก็อันนี้คือข้อดีของมัน อ่ะ สิ่งที่ผมลืมบอกเนาะ ผมลืม ผมให้ทุกคนดูไม่ครบ ผมรีบเข้าไปดู App Store ก่อน แบตเตอรี่นะครับ อ่ะ แบตเตอรี่อยู่นี่ นี่แบตเตอรี่ 99%แบตแท้นะครับ ผมเช็คคอมแล้วนะครับ หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์แท้ๆนะครับ 99%รอบชาร์จยังไม่ถึง 300 รอบเลยสำหรับแบตก้อนนี้นะ นะครับ มันก็หายไป 1%อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อ่ะ เรื่องของ Touch ID นะครับ Touch ID ใช้งานได้นะครับ สัมผัสบางเบาที่ปลายนิ้วแบบนี้นะครับ ใช้งานได้ คือมันสมบูรณ์ร้อยหมดทุกอย่างสวยมากนะครับ ผมอยากได้เครื่องแบบนี้แหละมาขายนะ ถ้าใครสนใจนะครับ เครื่องนี้ก็ราคาอยู่ที่ 4,700 บาทนะครับ มีเฉพาะเครื่องนะ เฉพาะเครื่องนะครับ สวยๆเลย